กราบสวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะนงถนอมศรีปทุมบาลนะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่สดชื่นเนาะวันนี้นงมีดอกไม้มาโชว์ อันนี้มาจากสวนนะคะ อันนี้เป็นดอกกุหลาบมอนมาจากสวนสวยไหมคะ หอมมากเลยนะคะ ส่งให้กับ FC ที่รักทุกท่านนะคะ สำหรับ วันจันทร์นี้เนี่ย ในตอนนี้เนี่ยมันคงไม่มี เรื่องใดที่จะโด่งดังเท่ากับเด็ก เสียชีวิตในรถ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นการพูดของ หนุ่มน้อยซึ่ง มีความใกล้ชิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็คือว่าหนึ่งละเขาก็เป็นบุคคลใกล้ชิดกับครอบครัวของผู้สูญเสียเนาะ บางครั้งเนี่ยทำไมขณะที่ศาลเนี่ยท่านกำลังจะทำคำพิพากษา แล้วทำไมวันนี้เนี่ยมันถึงมีเรื่องที่ มีคนคนหนึ่งที่ใกล้ชิดกับเหตุการณ์เนี่ยออกมาบอกว่าเด็กเสียชีวิตในรถ บางครั้งเนี่ยนงก็เคยได้พูดหลายครั้งแล้วว่าเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้ มันขัดกับ ผลวินิจฉัยแพทย์นะหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่มาพอมานั่งเมื่อเช้านี่ยังได้ฟังคำพูดของเขาอีกว่าเอ้ยอย่ามาสนใจเลย คำพูดของเขาเนี่ยมันไม่มีข้อมูลของเขาเนี่ยเขาไม่เคยรู้ข้อมูลจากแม่น้อง หรือว่าศาลเนี่ยหรือว่าทางอัยการนี่เขาสู้คดีไปยังไงเพราะว่าเขาไม่เคยคุยให้ฟังอย่างเงี้ย แล้วตัวเขาก็ เหมือนกับเขาไม่ได้รู้ข้อมูลจากที่อื่นแต่นี่เป็นการวิเคราะห์ของเขา ทำไมเขาถึงมีความกล้าหาญที่จะออกมาพูดในส่วนนี้ ทำไมเขาถึง นำสิ่งที่แบบมันเหมือนกับว่ามันค้านกับความรู้สึกของบุคคลโดยทั่วไป แล้วก็ มันเหมือนกับว่ามันจะค้านกับผลทาง นิติวิทยาศาสตร์ซึ่ง เราเนี่ยได้รับทราบมาจากทางข้อมูลแต่ว่าเราก็ไม่ได้รับทราบมาจากในส่วนของ ในห้องพิจารณาคดีเนาะ ส่วนนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยเรามานั่งพิจารณาดู พยานหลักฐานที่นำเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมหรือการดำเนินคดีในศาลเนี่ย ทำไมเขาถึงใช้คำว่าข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริงก็เท่ากับว่าสิ่งนี้เนี่ย มันไม่ได้ยุติ ข้อมูลส่วนนี้มันยังไม่ได้ยุติ เราอาจจะมีความรู้สึกว่า ในเมื่อแพทย์นี่ตรวจแล้วเนี่ยว่า ผลการพิสูจน์ว่าน้องเนี่ย ร่างกายของน้องในขณะที่แพทย์นี่ตรวจเนี่ยมันมีบาดแผลนั่นนี่ แล้วก็มีการเขียนบันทึกของ แพทย์ผู้ตรวจนะคะเขียนลงไปแล้วทีนี้ เขียนลงไปจากสภาพ แต่ว่าการวินิจฉัยตีความว่ามันเป็นลักษณะนั้นลักษณะนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของ นักวิชาการที่จะต้องมาตีความสำทับอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยในประเด็นตรงส่วนนี้เนี่ยนะคะ การเขียน ถ้าเขียนโดยไม่ระมัดระวังหรือ เขียน โดยไม่ได้ให้ความสำคัญบางครั้งเนี่ยในส่วนนี้มันอาจจะทำให้ข้อมูลคลาดเคลื่อนนงกำลังอยากจะบอกว่าสิ่งไหน อย่าคิดว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่าเท่าที่เราเคยนงเคยพูดมานะคะ ข้อมูลของเจ้าหน้าที่ ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ที่ได้มีการจัดทำเอกสารขึ้นน่ะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการตรวจพิสูจน์ต้องใช้วิชาชีพแต่ถ้าผู้ใช้วิชาชีพนั้นเนี่ย ท่านได้ทำโดยมีเหตุปัจจัยที่แตกต่างหรือว่าเหตุปัจจัยที่อาจจะหนึ่งอาจจะเกิดจากความไม่รอบคอบเผลอเลอหรือ เขาเขียนมาถูกต้องแล้วแต่ นักวิชาการหรือผู้เชี่ยวชาญมาตีความว่าลักษณะแผลแบบนี้น่าจะอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งนั่นมันก็คือความคิดเห็นของนักวิชาการอันนี้นงกำลังพูดให้ฟังว่า สิ่งที่เรากำลังมองว่าเฮ้ยทนายนงเนี่ยก็พูดบ่อยๆว่าเฮ้ยเธอจะพูดแบบนั้นไม่ได้นะ แป้งว่าน้องเนี่ยเสียชีวิตบนรถ เอาแล้วทำไมเขาถึงกล้าที่จะพูดยืนยันมาหลายครั้งเนี่ยนงก็มานั่งทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่า สิ่งที่มันบอกสิ่งที่มีนักวิชาการบอกว่ามันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เหมือนกับที่ว่าน้องเดินขึ้นภูเขาได้เองหรือไม่มันเป็นแค่ความคิดเห็น เนาะแล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นจากร่างกายของน้องเนี่ยมันก็เป็นความคิดเห็นเหมือนกันว่า แผลอย่างนี้เนี่ยน่าจะเกิดจากการเดินแล้วก็มีบาดแผลเพราะว่าไปโดนใบหญ้าบาดหรือว่าก้มลงหลังก็เลยเป็นแผลหรือนั่นนี่มันเป็นแค่ความคิดเห็นทั้งสิ้น นะคะ ส่วนนั้นเนี่ยมันเป็นข้อเท็จจริง แล้วเหมือนกับว่าไอเด็กน้องคนนี้เนี่ยเขามาเปิดประเด็นเขามั่นใจเหลือเกินว่าเสียชีวิตในรถ ถ้าเขามั่นใจขนาดนั้นเนี่ยเราลองมันเนี่ยเป็นสิ่งที่ว่าอยากจะพูดในมุมมองของ ทนายความ ก็คือว่าทุกอย่างเนี่ยมันสามารถบิดได้เหมือนกันนะ จากเอกสารที่เขียนหรือจากคำวินิจฉัยหรือจากความคิดเห็นก็อาจจะเปลี่ยนได้ มันไม่ใช่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในการเป็นพยานหลักฐานเนี่ยมันจะต้องถูกตามคนนั้นพูดนะคะเหมือนกับอย่างที่บอกว่าตัวอย่างคดีที่บอกว่าเจอลายที่ดาบอะหรือคดีไหนก็ตาม สิ่งที่มันเป็นสิ่งที่จะต้องใช้ความคิดเห็นของนักวิชาการบางครั้งก็คลาดเคลื่อนได้ นะคะเหมือนกับบอกว่าเจอลายมืออยู่ในบริเวณที่เกิดเหตุ13จุด แล้วเราก็บอกว่าคนคนนั้นแหละเป็นคนกระทำความผิด มันก็ไม่ได้ต่างกับของลุงนี่เหมือนกันนะเจอเส้นผมของที่บอกว่าเป็นของน้องซึ่งคำว่าบอกว่าเป็นเส้นผมของญาติฝ่ายแม่หรือของน้องเนี่ยมันก็ยังจะต้องใช้ความคิดเห็นของ นักวิชาการหรือผู้เชี่ยวชาญไปพูดอีกว่านี่มันคือความคิดเห็นเท่านั้น แล้วทีนี้ถ้ามันเป็นความคิดเห็นแบบนั้นแล้วเนี่ย ถ้าบอกว่ามันคือเส้นขนของน้อง หรือเส้นผมของน้องหรือว่าเป็นเส้นของขนของญาติฝ่ายแม่ ส่วนนั้นเนี่ยมันก็ยังเป็นข้อเท็จจริงที่ยังไม่ได้ยุติเพราะว่าเราไม่ได้เห็นว่ามันถูกตัดออกมาจากผมหัวของน้อง มันไม่มีภาพแบบนั้นเพราะฉะนั้นข้อเท็จจริงตรงนี้จึงยังเป็นข้อเท็จจริงที่ไม่ยุติ แล้วผมเส้นนี้ขนผมที่ว่าไม่มีรากเนี่ยเป็นของญาติฝ่ายแม่มันก็ไม่ยุติเหมือนกัน สิ่งนี้เนี่ยมันก็จะ เป็นแค่พยานหลักฐานที่อาศัยความคิดเห็นของนักวิชาการเพื่อที่จะมาลงโทษลุงป้าเท่านั้นอันนั้นเนี่ยอันนี้พูดถึงคือในการพูดวันนี้บางครั้งเนี่ยท่านฟังแล้วอาจจะสับสนว่าเอ๊ะทนายนงเนี่ย กำลังจะมาพูดแล้วก็กลับคำพูดที่เราเชื่อว่าน้องเนี่ยเดินไปเสียชีวิตเหมือนที่เราได้เคยวิเคราะห์มาตลอดหรือยังไง อันนี้นงก็บอกว่าในความคิดของเราถ้าเอาตาม สิ่งที่นักวิชาการก็พูดน่ะเราก็วินิจฉัยไปตามนั้นทางแนวทางของคำพิพากษาก็ไม่น่าจะคลาดเคลื่อนไปมากกว่าที่เราวินิจฉัยคือเป็นประโยชน์กับลุง แต่ณวันนี้มีคนคนหนึ่งที่ใกล้ชิดแล้วมาเปิดประเด็นว่าน้องเสียชีวิตที่ ในรถ นงก็เลยบอกว่าสิ่งต่างๆที่เป็น ความคิดเห็นหรือว่าลักษณะบาดแผลหรือว่าอะไรทุกอย่างเราอย่าไปเชื่อจน 100% บางครั้งเนี่ยลองมาดูซิทำไมคุณถึงมั่นใจว่ามีการเสียชีวิตในรถ ถ้ามันมีการเสียชีวิตในรถจริง คนที่ใกล้ชิดนี่มาพูดแบบนี้ก็เท่ากับว่ามันมีกระบวนการที่ มีการกระทำความผิดต่อน้องจริง ใช่ไหมเพราะว่าข้อต่อสู้ของทนายจำเลยเนี่ยเขาบอกว่า คดีนี้ไม่มีใครทำให้น้องเสียชีวิตมันเป็นการพลัดหลงแต่ว่าคนคนนี้กำลังมาพูดว่ามีการทำให้น้องเสียชีวิตโดยอ้างว่าเสียชีวิตในรถแล้วเขาเป็นคนนอกทำไมรู้เรื่องนี้หรือว่ามันมีกระบวนการสมรู้ แล้วทำให้เกิดความเสียหายตรงนี้แล้วทำให้เกิดความสูญเสียตรงนี้แล้วใครที่เกี่ยวข้องอันนี้เราฟังไว้ก่อนก็เราลองฟังแล้วลองดูสิ่งที่เขากำลังพูดเนี่ยว่ามันมีเหตุผลอะไรนงก็เลยอยากจะบอกว่าอย่าคิดว่ามันอาจจะเป็นเรื่อง ไร้สาระ ไร้สาระไม่น่าเชื่อถืออันนี้นงก็มีความรู้สึกว่า ก็ฟังเขาไว้ก็ได้เพราะอะไรทำไมคุณถึงมาพูดเป็นเรื่องเป็นราวกล้าที่จะพูด เพราะว่าไม่ว่าเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นตามที่เขากำลังพูดตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะทำให้เกิดความเสียหายกับลุงป้าได้ ถ้ามันเป็นอย่างที่เขาว่ามันก็คือจะต้องมีตัวจำเลยคนใหม่ที่จะต้องมาเป็นผู้ที่ถูกกล่าวหา แล้วถามว่าถ้ามีข้อมูลตรงนี้เข้าไปสู่กระบวนการยุติธรรมหรือว่าเข้าไปสู่ศาลแล้วทำให้ลุงนี่ถูกฟ้องอีกครั้งหนึ่งได้ไหมอย่างเงี้ยเหมือนกับที่วันนี้ที่ทางดาบบอกว่าให้ถามทนายคือการที่ว่าศาลได้มีคำพิพากษา ว่าลุงมีการฟ้องว่าลุงป้าว่าได้มีการกระทำความผิดเนี่ยถ้าศาลมีคำพิพากษายกฟ้อง จะมาฟ้องลุงกับป้าในข้อหาเดียวกันอีกไม่ได้มันเป็นฟ้องซ้ำ แต่ว่าถ้าบอกว่าข้อเท็จจริงมันแตกต่างนะทนายอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะฟ้องในส่วนเพราะว่ามันเป็นฟ้องซ้ำอยู่แล้วในส่วนนี้เท่ากับว่าการที่จะนำก็คือว่าโดยปกติการที่ว่ามันเป็นฟ้องซ้ำก็คือคู่ความเดียวกันก็คือโจทก์ก็คือของรัฐจำเลยคือคนคนเดียวกันแล้วก็ประเด็นแห่งคดีคือเหมือนกันว่ามีการ ฆ่าผู้อื่น ส่วนการที่ว่าพยานหลักฐานเนี่ยมันเปลี่ยนใหม่หรือนั่นนี่มันไม่สามารถที่จะมาฟ้องใหม่ได้นอกจากว่ามันจะมีขั้นตอนอย่างอื่นคืออาจจะมีการ
พิจารณา
รื้อคดีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งส่วนนั้นมันไม่ใช่การฟ้องใหม่แต่มันคืออยู่ในคดีเดิมแต่ว่าเมื่อคดีเนี่ยมันถึงที่สุดไปแล้วแต่ว่าถ้ามันมีรายละเอียด ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นใหม่แล้วก็ มันเป็นอีกเรื่องนึงการขอให้พิจารณาคดีใหม่ใช่ไหมพี่นพ
ใช่
มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นมันไม่ใช่ว่าจะมาฟ้องโดยเหตุใหม่เลยมูลใหม่เลยที่บอกว่ามีการเสียชีวิต
คนละอย่าง
ในรถอย่างเงี้ยน้องก็เลยอยากจะบอกว่า จะดูซิว่า นายคนนี้เนี่ยจะดิ้น แต่ว่านงจะไม่บอกว่ามันไม่จริง กำลังบอกว่าสิ่งที่เราเห็นอย่าไปคิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นทั้งหมด เหมือนกับที่เราบอกว่าพยานหลักฐานที่ชี้ว่าลุงผิดนะมันไม่ใช่อย่างที่คุณคิด อันนี้เหมือนกันมันกล้าพูดออกมาได้ก็ลองฟังมันดูนะเพื่อที่จะได้ดูซิว่ามันจะพูดอะไรต่อ นะ
ทีนี้ถ้าดิ้นไปดิ้นมา
ถ้าพูดแล้วมันเข้าข้อกฎหมายที่จะทำให้เกิดใครเสียหาย ก็จะถูกดำเนินคดีไปเนาะสำหรับวันนี้เนี่ยประเด็นร้อนมันก็มีอยู่เท่านี้นงก็ฝากความคิดเห็นในฐานะว่าเป็นทนายเนาะแล้วก็ดูเขาว่าเขาจะแถจะดิ้นไปยังไงต่อนะคะเพื่อที่จะให้เรื่องนี้มันไม่จบเพื่อที่จะให้ได้ด่าลุงไปจนชั่ว กับชั่วกันก็ว่ากันไปเนาะ FC สำหรับวันนี้เนี่ยนงก็ พี่นพจะไปศาลนงอาจจะทำคดีที่บ้านก็ขอให้ FC ทุกท่านเนี่ยทำงานในวันจันทร์เนี่ยให้มีความสุขนะคะประสบแต่ความ สำเร็จแล้วก็มีความสุขในการทำงานในวันนี้ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ